สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการครูเนาเล่าทุกเรื่องครับ เราก็กลับมาย้อนมาถึงคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงษ์เกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ แห่งบ้านกกอก คู่กัดของลุงพลชัยพลวิภาก็ว่าได้ นะครับซึ่งเป็นประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ถูกปิดเพจไปแล้วสมาชิกล้านกว่าหายไปนะครับกลับมาใหม่ก็ได้สมาชิกมา ใหม่เหมือนกันปิด มาเปิดชมรมใหม่เรียกว่าชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม V2 ครับ หลังจากที่ V1 เขาก็ผ่านไปเรียบร้อยก็บอกว่าจะจับวันที่15จะจับวันวาเลนไทน์จะออกหมายจับเทวดาและนางฟ้า ก็ไม่สามารถที่จะออกหมายจับได้ไม่เป็นดังที่คิดทำให้เขาเสียศูนย์เสียการนำเสียความรู้สึกเสียความเชื่อมั่นไปแล้วในครั้งกระนั้นบัดนี้เขาก็กลับมาใหม่ครับ คราวนี้กลับมาใหม่ก็มาแฉเรื่องว่า ดาราลวนลามนักข่าวหญิง นะครับ ไม่รู้จะจริงหรือไม่จริงนะครับเขาก็แฉออกมาแล้ว แล้วก็จะดำเนินคดีกับพระบอกว่าพระไม่แจ้งบัญชีตัวแทนสำนักพุทธเป็นเจ้าที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ157นะครับ ปฏิบัติไม่ชอบจะต้องไปดำเนินคดีกับพระ แห่งบ้านกกอกโอ้คุณอัจฉริยะนี่ไม่ปล่อยไม่วางนะครับ ชนิดที่เรียกว่าหาการบ้านให้ชาวกกอกทำ ตลอดเวลาเลยทีเดียวในขณะเดียวกันก็ยก เอาหมอปลา ที่เดินทางไปบ้านแม่น้องชมพู่บอกว่าโอ้สุดยอดหมอปลาน่าจะไปตั้งนานแล้ว นะครับเราก็มาดูบทพูดจาสัมภาษณ์ของคุณอัจฉริยะ เรืองรัตนพงษ์แห่งชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมว่าจะน่าเชื่อถือขนาดไหน มันก็อยู่ที่ดุลพินิจของพวกเราที่จะรับฟังนะครับว่าจะให้เครดิตหรือไม่เครดิตประการใดสามารถคอมเมนต์ได้ด้วยถ้อยคำสุภาพ เชิญรับชมรับฟังครับ ท่าน
ผมคาดว่าไม่เกินวันที่ 15 กุมภาพันธ์ หวยน่าจะออกที่ นะครับเทวดากับนางฟ้าแน่นอน 100% จากการรวบรวมข้อมูลหลักฐาน เป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ที่สามารถยืนยันได้เลยว่า บุคคลทั้งสอง ร่วมกันฆ่าน้องชมพู่ โดยไม่มี ข้อโต้แย้งหรือข้อต้องสงสัยแต่อย่างใด นะครับ เรามีทั้งพยานวัตถุพยาน มีทั้งวัตถุพยาน นะครับบางอย่าง ที่พูดไม่ได้ แล้วก็ มีทั้งพยานบุคคล ที่สามารถยืนยันได้ว่า ในคดีนี้ ใครเป็นคนที่ ฆ่าน้องชมพู่ สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจของชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับ วันนี้เราเปิดเพจใหม่นะครับซึ่ง เพจเก่าอย่างที่บอกครับว่า เราถูกอำนาจรัฐนะครับ เรียกว่าอำนาจมืดดีกว่านะครับที่ ปิดเพจเราไป นะครับเพจหลักล้าน ซึ่งก็เป็นเพจที่ช่วยเหลือคนยากจน ช่วยเหลือประชาชนที่ไม่รับความเป็นธรรมแม้กระทั่งช่วยตำรวจที่ไม่รับความเป็นธรรมและข้าราชการที่ไม่รับความเป็นธรรมทั่วประเทศ นะครับกับถูกอำนาจรัฐ นะครับ ที่ กลัวเพจของชมรมอาชญากรรม นะครับ จึงมีการ สั่งปิดเพจได้นะครับ ต่อให้คุณปิดเพจยังไงก็แล้วแต่ นักรบอย่างเราเนี่ยนะครับ ก็จะสู้ต่อไป เราเตรียมให้ถึง V7 นะครับตอนนี้ จากการที่มีการปิดเพจเราไปเนี่ย ก็ยอมรับว่าเสียดายแล้วก็เสียใจที่ ใช้เวลาถึง9ปี ในการ มีสมาชิก นับล้านคน นะครับ การปิดเพจของเราไปครั้งนี้ ก็ไม่ได้ปิด ความตั้งใจของเราที่จะทำงาน เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนยากจนต่อไป นะครับแล้วก็เราก็ยังยืนยันว่า เราจะต่อสู้กับอำนาจรัฐที่ไม่เป็นธรรม ต่อพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ต่อไป วันนี้เป็น V2 นะครับซึ่ง เรามีการเปลี่ยนภาพโปรไฟล์ของหน้าเพจชมรมเป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เป็นภาพเดียวนะครับแล้วก็ โปรไฟล์ของชมรมกรรมก็จะมีโลโก้นะครับเหมือนเดิมแต่จะมีคำว่า ชมรมกรรมนะครับเพื่อ ให้รู้ว่ากระบวนการที่มีการปลอม Facebook ของชมรมกรรมเนี่ยนะครับ ที่มีกระบวนการเร็วๆนะครับจากกลุ่มของทนายสายโจรสายยาทั้งหลายแหล่ นะครับ ทำการปลอมนะขึ้นมาวันนี้ก็มีการปลอมเรื่องของ นะครับ รถของตำรวจที่จังหวัดนครสวรรค์แล้วก็ช่องวันเอาไปลง ผมยืนยันนะครับว่า ชมรมกรรมไม่ทำคดีกระจอกแบบนั้นนะครับนะ ชมรมกรรมทำคดีนะครับระดับประเทศแล้วไม่ใช่ทำคดีระดับ เล็กๆนะครับโดยเฉพาะรถที่มีการจัดงานเลี้ยงนะครับของที่ใช้รถตำรวจไปขนเนี่ยนะครับ ผมยืนยันนะครับว่าอันนั้นเป็นเพจปลอมเหมือนเดิม นะครับก็เรียนผู้การจังหวัดนครสวรรค์ด้วยว่า ชมรมกรรมนะครับไม่มีการที่จะไปขอพบผู้การจังหวัดนครสวรรค์และพรุ่งนี้เนี่ยเรามีนัดสำคัญอยู่แล้วที่จะต้องไปกองบังคับการปราบปรามทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือปรส.ที่สำหรับจะมีการ จัดงานนะครับปาร์ตี้คืนสู่เหย้ากกอกนะครับให้กับ ขบวนการบุกรุกป่าสงวนนะครับแห่งบ้านกกอก ซึ่งพรุ่งนี้ผมได้นัดทางทีมงานผู้การพิทักษ์นะครับ แล้วก็ทีมงานของพนักงานสอบสวนของปตส.นะครับไว้เรียบร้อยตอน 10 โมงนะครับจะมีการจัดนะครับโปรโมชั่นชุดใหญ่ให้กับกระบวนการตัดไม้ทำลายป่าและบุกรุกป่าสงวนของบ้านกกอกนะครับในวังพญานาค ของนายชัยพลนะครับกับพวก ซึ่งพรุ่งนี้ก็จะมีคลิปทั้งหมดทุกคลิปนะครับที่เรารวบรวมไว้ได้ จากแฟนเพจก็ดีจาก เพื่อนๆที่ส่งกันมาแล้วเราเก็บเอาไว้แล้วในไฟล์คอมพิวเตอร์ของเราพรุ่งนี้ก็จะมีการเอาไปนะครับประกอบสำนวนการสอบสวนที่กองบังคับการปราบปรามทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นะครับหรือปตส.นะครับแล้วก็ เราเชื่อว่าจะมีผู้ต้องหามากกว่า15คนนะครับ พี่น้องประชาชนครับ ภาพที่หมอปลา กับคณะไปเยี่ยม นะครับครอบครัวของน้องชมพู่เป็นภาพที่เราอยากเห็นมานานแล้วนะครับเพราะ อย่างที่ผมเรียนนะครับ เรื่อง ธูปกลับหัวเนี่ย ผมทราบ มาก่อนที่หมอปลาจะพูดกับแม่น้องชมพู่ด้วยซ้ำไป เรื่องนี้เราได้บอกแม่น้องชมพู่ตั้งแต่วันที่ผมไปพบ นะครับเรื่องธูปกลับหัวนะครับว่า หมอปลาไม่ได้เป็นคนสั่ง นะครับนายชัยพลนะครับให้กับหัวอยู่แล้วนะ จริงๆแล้ว มันยังมีอะไรอีกเยอะนะครับที่ มีบางคนยังไม่รู้นะครับ เรื่องของนักข่าว นะครับ ที่โดนกระทำเช่นเดียวกัน ผมคิดว่าเรื่องนี้นะประชาชนต้องรู้บ้างนะครับว่าที่บ้านกกอกเนี่ย มีนักข่าวโดนกระทำเช่นเดียวกัน ส่วนจะเป็นนักข่าว คนไหนเนี่ยผมคงไม่บอก แต่ว่าเป็นนักข่าวหญิงแล้วกันนะครับ ถูก นะครับ ว่าที่ผู้ต้องหาคนสำคัญ ที่ผมดูดวงชะตาแล้วนะครับ ไม่น่าจะรอด นะ ไม่น่าจะรอด ภายในเดือนเมษาแน่นอนนะครับ อันเนี้ย ผมคิดว่า นักข่าวที่ไป บ้านกกอก น่าจะบอก ประชาชนบ้างนะ ว่า ใครที่ไปลุ่มล่ามกับนักข่าวสาว นะครับ ใครที่ไปลุ่มล่ามกับนักข่าวสาว นะ ผมคิดว่าเรื่องนี้ สื่อไม่ว่าจะเป็นช่อง8นะหรือไทยรัฐ ควรจะบอกประชาชนบ้าง อย่าปล่อยให้สื่อถูกกระทำ นะโดยที่ไม่มีใครกล้าเปิดโปงหรือกล้าเปิดเผย นะครับ เราทำงานมา ตลอดเวลานะครับ หลายปี เราไม่เคยเห็นคนชั่ว แบบนี้เกิดขึ้น ในสังคม วิปริตของประเทศไทยในยุคนี้ ที่ ว่าที่ผู้ต้องหา กลับกลายเป็นดาราซูเปอร์สตาร์ แล้วก็เป็นคนที่ คนมองว่าเป็นคนดีของสังคม วันนี้ผมก็ดีใจนะครับที่หมอปลาเนี่ยนะครับกับพวกเนี่ย นะครับ ได้เลือกทางเดินที่ถูกต้องแล้ว นะ ผมก็ ดีใจที่เห็นภาพ การให้กำลังใจการผูกข้อไม้ข้อมือการความเป็นลูกผู้ชายของหมอปลาที่ นะครับยอมรับความจริงแล้วก็ ขอโทษนะครับต่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็สังคมนะ ลูกผู้ชาย พวกเราทำผิด เป็นนักรบ นะครับทำผิดก็ขอโทษกัน นะครับสังคม ย่อมให้อภัยอยู่แล้วนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ อีกไม่นานนะครับกกอกจะต้องคืนสู่ความสงบสักที ยิ่งช่วงนี้ฝนตกเยอะๆยังไง ฝากหมอปลาแวะไปดูพญานาคด้วย มันจะทรุดไปมากกว่านี้ไหม นะครับ สิ่งที่เราอยากจะบอกสังคมให้ทราบว่าการบริจาคเงิน ในการสร้างพญานาค พรุ่งนี้ก็จะมีการเอาบัญชี statement มาดูว่า มีใคร บริจาคเงินในการสร้างพญานาค ที่มีเงิน เกินหลักหมื่น ขึ้นไป จะขอดูว่า มีบุคคลใดบ้าง ที่มีการโอนเงินเข้ามาจำนวนมาก ในการ จ่ายเงินทั้งหมด 1,300,000 บาท แล้วก็มีการโอนตรงไปที่ร้านวัสดุก่อสร้าง นะครับ ต่างหากอีก ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ นะครับ พรุ่งนี้ก็จะมีการประชุมกันผมอยู่ที่ปตส.พรุ่งนี้ตั้งแต่ 10 โมงผมเชื่อว่าน่าจะเสร็จอย่างน้อยๆก็ต้องมีบ่าย 2 บ่าย 3กว่าจะเสร็จในเรื่องของการสอบปากคำในเรื่องของการ เปิดคลิปแต่ละคลิปแต่ละคลิป แล้วก็ระบุยืนยันว่าใครเป็นเจ้าของคลิปแล้วก็ใครเป็นว่าที่ผู้ต้องหา ในคดีบุกรุกป่าสงวนเพิ่มเติม นะครับ นอกจากนี้นะครับ คิวต่อไปก็จะเป็นคิวของเจ้าอาวาสนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ย สำนักพุทธเนี่ยนะครับ เราได้มีการยื่นความจำนงแล้วว่า ภายในสัปดาห์หน้า นะครับก็จะมีการ ดำเนินคดีกับเจ้าอาวาสนะครับ ที่ปปป.ฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบ157เพราะเจ้าอาวาสเนี่ยถือว่าเป็น นะครับเป็นตัวแทนสำนักพุทธ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ นะครับดังนั้นการที่ บัญชีวัดเนี่ยนะครับที่เจ้าวาดดูแล จะต้องมีที่มาที่ไปของเงิน ถ้าหากไม่มีการยื่นหรือไม่มีการทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้ถูกต้อง ก็จะเหมือนกับ กรณีของ ที่มีการดำเนินคดีกับ เจ้าวาดหลายๆรูป นะครับที่ผ่านมา